ได้ยินนะ
มามาถึงสาขาสองครับถ้าเกิดสาขานี้อร่อย สาขาสองสาขานี้อร่อยมาก
สาขาเดียว
ไม่ใช่เดียว ห้องนอนเป็นไงปวดหลังครับห้องพักนอนปวดหลังมาก ผมหมายถึงว่าที่อื่นนะแต่ที่นี่นุ่มนอนสบาย นอนไม่อยากตื่นเลย ขอบคุณหนึ่งแดงครับ เป็นลูกสาวมานะ วันนี้จะทำ challenge นะถ้าเกิดสมมติว่าผมได้ ร้อยแดงผมหอมพี่หมวยทีนึง ถ้าเกิดว่าผมได้ร้อยแดงผมหอมพี่หมวยหอมพี่หมวยทีนึงนะ
ขอเป็นพี่หมวยหอมได้ไหมไม่อยากเสียเปรียบ
พี่หมวยบอกว่าเดี๋ยวพี่หมวยตรงเอง ไม่ต้องห่วง
ด้วยนะลากลากลำไปไปลำหน่อย
อยากไปถวายสังฆทานเหรอ
ได้ได้ได้
สารลอย สารลอย
ยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยว ซ้ายแล้วก็ตรงไปมันจะเป็นทาง
ขอบโค้ง
ขอบโค้งแล้วข้างหน้า
ขอบคุณครับห้าห้าแดงนะตอนนี้
เนี่ยมันมีมีแยกเหลือ
ดูดูดูภาระภาระภาระของผมครับภาระผมไม่ให้มีแค่พ่อกับแม่นะนี่ภาระผม
ดูตาเนี่ย
คู่แข่งกับภาระผมเนี่ยภาระผมเนี่ย
ตาเนี่ยตาเอาดู
อุ้ยอุ้ยโอ้โหอ้าวอ้าวนี่คุณมาทำอย่างนี้หน้าแฟนคลับได้ไงครับ
ดราม่า
ดราม่านะผมผมเจ็บอ่ะเนี่ย
ตายซะ
โอ้
อยู่ดีคุณมาตบผมผมนะผมเจ็บนะ
เอานี่แหละเดี๋ยวลุงลากเอง เอานี่แหละเดี๋ยวลุงลากเอง
ทำไมน้องฟ้าไม่เอารถมาครับไปออกรถมือสองล้อรุดนะครับ ทาง
เบิร์ต ลุงเบิร์ตลากของให้น้องหน่อยนะ
รถเลยผ่อนเหลือสิบห้าบาท หอมน้องยี่หว่าเลยก่อนมั้ยเออได้อ่ะอันนี้กว่าถ้าเกิดว่าได้ได้ ร้อยแดงนะหอมน้องยี่หว่า ถ้าได้นะตอนนี้ห้าแดงครับ เดี๋ยวหอมถ่ายคลิปเลย
แค่ บางแค่ แค่แค่บางคน เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเขาทำอะไรเดี๋ยวจะพาไปบ้านบางแคนะวันเนี้ย
ไม่เขิน ตรงให้ทันทีหอมยี่หว่าเออไม่เคยอุ้มไม่เคยอุ้มเลยนะยี่หว่าเนี่ย เคยแต่แบบว่าไปคุยเขานอนอยู่อย่างเงี้ยไม่เคยอุ้มเลย
เรียกไม่ถูกเรียกอะไร
เดี๋ยวหอมยี่หว่าถ้าเกิดว่าได้ร้อยแดงนะ ถ้าเกิดว่าได้ร้อยแดงเดี๋ยวไซส์คอพี่ไทยที แต่พี่ตุ้งเอง ขวัญจะเอายี่หว่าออกเล่นด้วยคืนนี้
ตัวใช้หอมมาตัวเบิร์ดตั้งเยอะ